แม้ว่าจะระวังแล้วแค่ไหนนะคะ แต่ว่าก็เกิดเหตุขึ้นจนได้ค่ะทำเอาคุณแม่ลูกสามอย่างคุณเบนซ์ พรชิตานะคะ ต้องอุ้มลูกสาวคนกลางอย่างน้องปรางค่ะ ส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนเลยทีเดียว หลังลูกปัดชิ้นจิ๋วนั้นเข้าไปติดค้างอยู่ในรูจมูกค่ะ แล้วคุณแม่เบนซ์ก็พยายามจะเอาเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะคะ ก็เลยต้องถึงมือคุณหมอเป็นการด่วน ซึ่งคุณเบนซ์ได้เขียนบอกเล่าเหตุการณ์ระทึกครั้งนี้ของลูกสาวเอาไว้ค่ะว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่น้องปรางเอาลูกปัดยัดเข้าไปในรูจมูก คิดว่าจะรอดแล้วนะ เพราะว่าเล่นร้อยลูกปัดกันมาหลายครั้งก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่คราวนี้เกิดนึกสนุกจะพาพี่หมีเข้าไปนั่งในจมูกซะอย่างนั้นเลย ร้องจากจากจากเพราะว่าพยายามเอาออกเองแล้วมันไม่ออก ยิ่งจิ้มก็ยิ่งลึก สั่งน้ำมูกกี่ทีก็ไม่ออก ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลสิคะ ระหว่างรอหมอก็นั่งกอดแม่นิ่งเลย ถามด้วยว่าตอนที่หมอคีบออกมันต้องเจ็บมากแน่ๆเลยใช่ไหมแม่ แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงปรางเนี่ยฮัดเชยอย่างแรงนะคะ แม่รีบเปิดแมสดู เจ้าหมีตัวสีฟ้าออกมาแล้วค่ะ ดูหน้าปรางได้เลยว่าดีขนาดไหนสงสารแต่ก็ขำ คราวหน้าไม่กล้าแล้วแน่นอน หลายคนนะคะเห็นหน้าน้องปรางหลังจากที่ลูกปัดออกมาจากรูจมูกแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายิ้มได้น่าเอ็นดูสุดๆค่ะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ